By the way Podcast.
Presented by เมอแรง ใหม่ กันแดดเมอแรง Butter Glow SPF 50 สักได้แล้ววันนี้
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับกีตาร์ Natcha Saenkham และ By the Way Podcast นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับกีตาร์ Natcha Saenkham และ By the Way Podcast EP ที่ 10 นะคะ EP ที่ 10 นะ ซึ่ง EP นี้นะคะมีชื่อ topic ว่า ใกล้หมดเวลาของธุรกิจเชิงลึก หลายคนนะคะ บางคนยังไม่เริ่มทำธุรกิจ หรือบางคนอาจจะมีธุรกิจแล้วงง <laughs> งงเลยนะคะว่าโอเค EP นี้มันอะไรคือธุรกิจเชิงลึกอะไรคือ ธุรกิจเชิงกว้างนะคะ ก็ จริงๆแล้ว เราอาจจะนิยามหรือว่า ให้ความหมายได้หลายอย่างนะคะ แต่ว่าสำหรับพอดแคสต์ EP นี้นั้นนะคะต้าก็ได้ ให้ความหมายของธุรกิจเชิงลึกคือในเรื่องของ การเป็น one man show ทำโดดเดี่ยว แล้วก็เจาะลงไปที่ธุรกิจนั้นๆ เพียงธุรกิจเดียวนะคะ และธุรกิจเชิงกว้างก็คือการร่วมงานหรือว่าการ crossing หรือว่าการ ช่วยกันในการทำธุรกิจนะคะ ซึ่งเราจะเห็นตอนนี้ก็จะเห็นแบบอาจจะเห็น Hermes กับ Apple ที่ทำ Apple Watch ร่วมกันนะคะ หรือว่าเราอาจจะเห็นSupreme กับ Louis Vuitton นะคะ เราก็เห็นนะคะ หรือว่าแบบ บางที อีกหลายๆแบรนด์นะคะ อย่างเช่น Grab เนี่ยไม่ได้มีแต่ เขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้มีแต่อย่างเดียว ไม่ได้เชิงลึกอย่างเดียว ไม่ใช่แค่การ drive อย่างเดียว ตอนนี้คุณเห็นว่า Grab เนี่ยมี Grab Food มี Grab Food มี Grab Taxi แล้วก็ตอนนี้มีสั่งของผ่าน 7-Eleven และห้างสรรพสินค้าอื่นๆด้วยนะคะ โอเคนะคะสำหรับ EP นี้ก็ก่อนอื่นต้องอธิบายย้อนไปก่อนนิดนึงนะคะ จริงๆแล้วเรามีการตลาด ตอนนี้ถ้าสมมติเอาตามฉบับฟิลิปคอลเลอร์เนี่ยเรามีการตลาดอยู่ 5.0 ถึง 5.0 แล้วนะคะ แต่ถ้าจะย้อนกลับไปสัก 1.0 ถึง 4.0 เพื่อ ให้หลายๆคนทำความเข้าใจเกี่ยวกับ การทำ Marketing ฉบับฟิลิปคอลเลอร์นะคะ ก็คือการตลาดแบบ Marketing 1.0 เนี่ยจะเป็น Product เป็นศูนย์กลางก็คือ ก็คือเวลาทำธุรกิจหรือว่าออก product อะไรมาเนี่ยเขาจะให้ product เป็นศูนย์กลางเพราะงั้นแล้วตอนนั้นอาจจะไม่แคร์ผู้บริโภคเท่าไหร่นะคะแล้วทีนี้พอ 2.0 มาคนเริ่มเห็นความสำคัญแหละก็เลยโอเคให้ customer หรือว่าผู้บริโภคเนี่ยเป็นศูนย์กลาง 3.0 ก็คือจะให้เรื่องของ ความเป็นมนุษย์แล้วก็วัฒนธรรมเข้ามาเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็ 4.0 เนี่ย เขาจะทำการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์แล้วก็วัฒนธรรมองค์กร นะคะความสำคัญให้ความสำคัญกับวัฒนธรรมองค์กรแล้วก็สะท้อนค่านิยมการเป็นมนุษย์มากที่สุดในการออกผลิตภัณฑ์ คุณจะเห็นว่า 1.0 2.0 3.0 4.0 พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ และทีนี้พอพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ เมื่อ 4.0 5.0 เนี่ยเน้นการให้คุณค่า สะท้อนคุณค่าของค่านิยมมนุษย์แล้วก็โลกมาด้วยทีเนี้ย โจทย์จะไม่ได้อยู่ที่ customer โจทย์ที่ไม่อยู่ที่หวยไม่ตกไปอยู่ที่ลูกค้าอย่างเดียวแล้วก็ product อย่างเดียวแหละเหมือน 1.0 2.0 แล้วนะคะ ก็จะมาออกที่โอเคทำยังไงเราถึงจะทำให้โลกชนะด้วยเพราะงั้นแล้วจะไม่หลายๆแบรนด์หลายๆบริษัทจะไม่แข่งกันแต่จะร่วมมือกันทำยังไงถึงจะให้โลกชนะ คุณผู้ฟังน่าจะคิดภาพออกนะคะ ซึ่ง อะไรล่ะที่ต้าบอกแบบนั้นนะคะคุณจะเห็นได้ว่าสิ่งนี้จะเปลี่ยน ถ้าแนวดิ่ง การทำธุรกิจแบบแนวดิ่งเนี่ยจะทำให้หลายๆอย่างแปลกแยกแล้วก็ เป็นการเฉพาะบุคคล นะคะ ตอนนั้นอาจจะมีเสถียรภาพแต่ตอนนี้ยุค 5.0 ได้เปลี่ยนไปแล้ว จะต้องทำยังไงก็ได้ให้ธุรกิจ ในโลกของเราเนี่ยอยู่ในแนวระนาบก็คือเป็นธุรกิจแนวนอน นะคะหรือว่า horizontalนะคะ ให้เป็นแนวราบแล้วก็ครอบคลุมแล้วก็เกิดการรวมตัวในสังคมเพื่อโลกให้มากที่สุด เพราะงั้นแล้วนะคะเพราะว่า ธุรกิจมาครอสกันเนี่ยทุกอย่างต้นทุนจะถูกลงด้านการบริโภคนะคะก็จะมี เมื่อถูกลงต้นทุนถูกลงจะทำให้คนชนชั้นล่างเนี่ยสามารถจับจ่ายใช้สอยสามารถซื้อสินค้าได้ด้วย นะคะ แล้วเขาก็จะรู้สึกมีความสุข happy อาจจะต้องเกิดการกระจายรายได้อะไรเงี้ยเราจะได้เห็นจาก Shopee Lazada โหของถูกเยอะมาก นะคะแล้วก็ด้านผู้เข้าแข่งขันนะคะบริษัทเมื่อต้นทุนถูก เมื่อต้นทุนในการผลิตถูกแสดงว่าบริษัทเล็กที่อยากที่จะทำธุรกิจอย่างเช่นสร้างแบรนด์คุณจะเห็นได้ว่าเยอะมากเต็มท้องตลาดสร้างมาแข่งกันเลย ก็จะสามารถโค่นบริษัทใหญ่ได้ ถ้าบริษัทใหญ่ไม่พัฒนา นะคะนี่ก็คือ แก่นของมันนะคะว่าที่ต้าพูดออกมาว่าใกล้หมดเวลาธุรกิจเชิงลึกเลยนะเราต้องมาครอสกัน อย่างเช่นแบรนด์เมอร์แลงนะคะ ก็ตอนนี้ก็ไม่ได้มุ่งเน้นแต่ผู้บริโภคเพียงอย่างเดียวนะคะเราก็ยังคำนึงไปถึงองค์กร รวมของเรานะคะผู้บริโภคแล้วก็โลกด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นการทำ CSR ของแบรนด์บ่อยมาก นะคะแล้วก็เราจะเห็นอะไรหลายๆอย่างเลย เส้นแบ่งของธุรกิจก็จะเริ่มแบ่งออกจากกันนะคะ เริ่มยากที่จะต้องหาคู่แข่งเป็นใครเป็นใครเป็นใครแต่ต้องมาร่วมมือกันมากกว่าทำยังไงถึงจะชนะ นะคะซึ่งเราจะเห็นแบบตอนนี้ Uber ก็เริ่มทำงานกับ Airbnb อะไรอย่างนี้นะคะ Grab เริ่มทำงานกับร้านอาหารซึ่งคู่แข่ง เมื่อเป็นแบบนี้ปั๊บคู่แข่งจะเริ่มไม่ใช่ทางตรงอย่างเดียวแล้วทางอ้อมก็มีวันหนึ่งนะคะคุณเป็นธุรกิจโรงแรมไม่รู้เลยว่าAirbnb ไม่รู้เลยว่าGrab บริษัท Grab ที่ทำเกี่ยวกับการขับรถแท็กซี่ Grab ก็จะเริ่มแบบโอเคมาหาโรงแรมอะไรเงี้ยนะคะซึ่งโอ้โห Airbnb ก็เป็นโจทย์ใหญ่ของเขาเลยนะคะ คู่แข่งจะเริ่มมีทั้งทางตรงแล้วก็ทางอ้อมอย่างที่ตาพูดนะคะเพราะงั้นแล้วสิ่งสำคัญก็คือ แกนมันคือวันนี้ถ้าสมมติคุณทำธุรกิจเชิงลึกแต่ไม่เป็นไปตามโลกที่มันจะเป็นไม่เป็นไปตามยุคของการตลาด นั้นๆนะคะแล้วคุณไม่ปรับไม่เปลี่ยนเนี่ยเป็นเรื่องที่อันตรายมากนะคะเวลาที่เราทำธุรกิจแบบโอเคเชิงลึกแล้วก็ดีไปแต่วันนี้ โจทย์มันอยู่ที่ว่าทำยังไงก็ได้คุณจะทำให้โลกชนะแล้วก็ต้อง cross กับใครเพื่อ ให้รอดแล้วก็ ทุกอย่าง stay อยู่ได้ใน เส้นส่วนแบ่งการตลาดอย่างเท่าเทียมกันนะคะโอเคนะคะสำหรับเรื่องนี้ต้าก็เชื่อว่าหลายๆคนที่เป็นผู้บริหารธุรกิจนะคะรุ่นเล็กหรือว่าเพิ่งเริ่มทำไม่ว่าจะเป็นการขายของออนไลน์เองบางทีก็อาจจะเป็นแม่ทีมแต่ก็ให้ปลูกฝัง mindset ตัวเองเลยว่าในอนาคตหรือว่าสิ่งที่คุณเป็นอยู่คือการเป็นเจ้าของธุรกิจเล็กๆเหมือนกัน นะคะต้าก็เชื่อว่า EP นี้จะให้คุณค่ากับใครหลายๆคนนะคะแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะกีตาร์แล้วก็ By the way Podcast ขอลาทุกคนไปก่อนเพียงเท่านี้ขอบคุณในการแชร์สาระดีๆจากเราสวัสดีค่ะ
By the way Podcast.
Presented by MELANGE.